สวัสดีค่ะ สิบสอง ราศีค่ะ ราศีตุลธาตุลมค่ะ เดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ เรื่องราวของพรหมลิขิตหรือเราลิขิตชีวิตเราเองนะคะ วางแผนงานเงินความรักเรื่องราวของเนื้อคู่ค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่สนับสนุนติดตามกันนะคะ มีความสุขทุกท่านค่ะ กายใจแข็งแรงทุกท่านนะคะ ราศีตุล ธาตุลมค่ะ วางแผนกันค่ะ ตุลนะคะ ราหูครูท่านทัก การลงทุน การริเริ่ม ความรุ่งเรือง การได้รับความ สนับสนุนช่วยเหลือ สิ่งที่ได้มา ความมั่นคงทางฐานะการเงินนะคะ ราหูเล็งลัคนานะคะ คู่ค่ะ หุ้นส่วนคู่ค้า อืม ราหูเล็งลัค ได้รับการ อุปถัมภ์ สนับสนุนช่วยเหลือจากคู่นะคะ พอใจมากเลยนะคะ มีการเงิน เข้ามานะคะ เชี่ยวชาญชำนาญในงานเฉพาะด้านค่ะ ไม่จนค่ะ สมหวังดั่งใจค่ะ ได้พบคู่ ก็ได้พบกับ คู่ที่มีเสน่ห์นะคะ คนสวยคนหล่อ มีเสน่ห์กับเพศตรงข้ามนะคะ ได้รับการอุปถัมภ์ค่ะ มีเสน่ห์มหานิยมนะคะ รุ่งเรืองก้าวหน้า ได้พบคู่ ที่มา ให้ได้ทำการงานร่วมกันค่ะ งานศิลปะนะคะ พบรัก คนทางไกลต่างถิ่นนะคะ ตนเองกับคนรักนะคะ ได้ มีการเดินทางร่วมกันเพื่อการค้า คิดสร้างสรรค์และลงมือทำนำประสบการณ์มาร่วมกันค่ะ การเดินทางติดต่อค้าขายกับคน ต่างที่ต่างถิ่นนะคะ รุ่งเรืองค่ะ อ่า โยกย้ายเดินทางชีพจรลงเท้า แต่พบกับคนแตกต่างกันทางพื้นเพเชื้อชาติศาสนานะคะ เจเนเรชั่น ปรับตัวได้ก็รอดแล้วค่ะ เช่งค่ะ เหมือนต้นโอ๊กลิ้วล้อไปตามลม การเดินทางไกลค่ะ ไปต่างที่ต่างถิ่นเพื่อการค้า โดยประสบการณ์ ที่ชำนาญแล้ว ได้พบปะกับบริวารนะคะ มีโอกาสได้พบกับ คู่ แม้อ่อนวัยกว่านะคะ ก็ มีประสบการณ์ทำการค้าค่ะ งานนี้ก็แคล่วคล่องว่องไวค่ะ ปรับตัวเข้าหากันได้ค่ะ สนุกสนานค่ะ มีลูกเล่นนะคะ ในการเจรจาโฆษณาประชาสัมพันธ์ มุ่งมั่น move on ไปข้างหน้าได้พบกับ บริวาร นะ ในวัยหนุ่มสาวค่ะ คู่นี้ก็เล็งลัคนา มีเสน่ห์นะคะ คู่ ช่วยเหลือเกื้อกูลกันนะคะ ช่ำชองในงานที่ทำค่ะ บ่มีอิหยังมาพังทลายความรักเขาสองลงได้ หมุนเอาความรัก ทางไกลนะคะ ได้พบเนื้อคู่ มีเสน่ห์นะคะ กับเพศตรงข้ามค่ะ ตนเองกับคู่ได้ร่วมการงานกันค่ะ ปรับตัวเข้าหากันค่ะ เดินทางไปร่วมกันค่ะ ดูคนรักเก่านะคะ คนรักเก่าค่ะ เป็นคนอ่อนน้อมถ่อมตนค่ะ คนทางไกลค่ะ ติดต่อค้าขาย กับคนไกลถิ่น พบคู่นะ คนรักเก่านี้ก็ได้พบคู่คนไกลเช่นกัน ทำการค้าทางไกล เกี่ยวข้องกับเพศตรงข้ามนะคะ หุ้นส่วน ก็มีฐานะ การเงินดีกับงานทางไกลติดต่อค้าขายค่ะ ชีวิตก็ลงตัว วันเวลาเยียวยาได้ทุกสิ่ง ให้เวลากับเวลา เขาวันนี้เป็นคน คนเงียบนะคะ พูดน้อยต่อยหนักนะคะ การงานค่ะ เป็นผู้ ผ่าน ผ่านประสบการณ์มานะคะ อาชีพนี้ สามารถแก้ไขปัญหาให้ตนเองได้ นะทำการงานใกล้แหล่งน้ำนะคะ สถานที่ท่องเที่ยวได้พบกับผู้คนแปลกหน้าแปลกถิ่นมาร่วมงาน แก้ไขปัญหาให้ตนเองได้ก็ให้กับญาติมิตรนะคะผลตอบแทนกลับมาก็คือการเงินดีมากค่ะการงานนี้ก็ได้ ติดต่อ กับผู้คนต่างที่ต่างถิ่นแปลกหน้านะมาร่วมชมรมฟูลมูนปาร์ตี้กันนะคะ เป็นคนเชื่อมั่นในตนค่ะ แข็งแรงค่ะ เป็นผู้มีสมาธิสูงนะคะ การติดต่อนี้ก็ได้รับ ยกย่องนะคะให้เป็นผู้ บริหารการงานนะร่วมกันกับ บริวารนะทั้ง ผู้มีประสบการณ์แล้วก็บริวารอ่อนวัยกว่านะคะเป็นผู้มีความสามารถนะ ได้พบมิตร แปลกหน้าแปลกถิ่นทางไกลมาร่วมงานมากมายเลยนะคะ แม้นว่าเจ้าสิเกิดเป็นหยังบ่เคยคิดสังย้อนหักคนหู สิเคียงข้างให้ได้หูหัวใจของเดิมอันนี้ ชีวิตเราลิขิตเองนะคะ นะทั้งชาวตุลแล้วก็คนรักเก่า อันนี้ก็ คนรักเก่านี่ก็ มีเพื่อนบ้านนะคะ มา แข่งขันการงานนะคะ แต่ เป็นเพียงชาวส่งนะคะทำอะไรไม่ได้ค่ะ คนรักใหม่ค่ะ ขยันค่ะโชคดีจากความขยันนี้ก็มีงานเข้ามาเสมอค่ะ งานนี้มีทั้งงาน ที่อยู่หนทางไกลนะคะ อ่าเป็นนักต่อสู้ค่ะนะ อังคารราหูครูท่านทักนะมาเกื้อกูลกันค่ะอ่า อันนี้ คนรักใหม่นี่คือ ได้ดีนอกถิ่นเกิดนะนักเดินทางนะเลือดลมดีขยันนะคะบุก ขารุกเข้าไปค่ะ มีร่างกายกำยำแข็งแรงหุ่นเหมือนนักกีฬานะคะ เป็นชีวิตต้องสู้ค่ะสุขภาพแข็งแรงเลือดเลือดลมดีค่ะที่เริ่มสร้างสรรค์การเดินทางนี้ไปหลายถิ่นที่ค่ะได้ดีนอกถิ่นเกิดเป็น ผู้มีพลัง ขยันโชคดีการงานก็มีธุรกิจที่มั่นคง นะอันนี้ก็ได้พบคู่ก็ คู่ทางไกล ก็คือชาวตุลนั่นเอง ชีวิตต้องสู้นะคะได้ดีนอกถิ่นเกิดนะการเดินทางนี้ ก็ได้ พบกับความมั่นคงร่วมกันกับ ชาวตุลนะคะพลังงานนี้ก็ ทำจนยาวนานนะคะ เชี่ยวชาญในงานที่ทำมายาวนาน เป็นนักต่อสู้ชีวิตร่างกายกำยำแข็งแรงธุรกิจนี้โอกาสได้ทำงานเกี่ยวข้องกับเลือดลมแข็งขันขยันแล้วก็งานเกี่ยวข้องกับฟิตเนสนะคะบริหารการงานเองเลย คนสวยคนหล่อนะคะ นะ หมุนเอาความรัก แท้นะคู่แท้นะอันนี้รักทางไกลอันนี้เขานี่ก็เป็นคนทางไกลเช่นกัน ความ เจริญก้าวหน้านะคะ ความขยันขันแข็ง คนไกลค่ะก็ได้มาพบเนื้อคู่นะคะคน คนเป็นคนสวยคนหล่อคนงามบุคลิกดีนะคะมีเสน่ห์ ได้ทำงานด้วยหัวใจรักบริหารด้วย หัวใจนะคะ มีเสน่ห์เป็นที่รักมีเสน่ห์มหานิยมค่ะทั้งคู่ คนรักใหม่ค่ะ บ่มีหยังมาพังทลายความรักเขาสองลงได้ เป็นรักแท้นะคะ รัก และคิดดีนะพูดดีทำดีนะคะ และมุ่งมั่นตั้งใจรักในงานที่ทำค่ะ คนไกลค่ะมาใช้ชีวิตนอกถิ่นเกิดและเดินทาง ก็ได้ พบกับ ชาว ตุลนะคะคนไกลค่ะ มีเกณฑ์ชาวต่างชาติต่างแดนต่างถิ่นนะคะคนรักใหม่ แนวโน้มให้กับชาวตุลนะคะ มีโอกาสได้ทำธุรกิจของตนเองขยายผลการงานนี้ออกไปหลายถิ่นที่นะคะ ไม่ประมาทค่ะ เพราะความประมาทคือความไม่แน่นอนความ แน่นอนที่ว่าแน่นอนแล้วไม่แน่นอนนะคะเมื่อไม่ประมาทนะ นะคนรักใหม่ ก็ได้ทำธุรกิจร่วมกันธุรกิจเล็กๆนี้มั่นคงแล้ว ก็ไม่ประมาทค่ะมีบทเรียนเก่าๆ ให้ได้เรียนรู้นะคะเมื่อไม่ประมาท อ่ะ ก็ได้พบกับเลือดลมแข็งขันขยันนะคะ นะคนรักใหม่ค่ะ นะ อังคารนะอังคารอังคารราหูครูท่านทัก ชาวตุลก็ได้รับ การอุปถัมภ์นะการลงทุน การเดินทาง ไปต่างที่ต่างแดนต่างถิ่นนะคะ เดินทางไปหลายถิ่นที่นะได้ดีนอกถิ่นเกิดพบรักก็มีเกณฑ์ได้พบกับ คนต่างที่ต่างถิ่นนะคะเป็น ผู้มีความกล้าหาญมุ่งมั่นตั้งใจชัยชนะที่ได้มา ได้มาจากความกล้าหาญ เป็นนักกีฬาตัวจริงนะคะ นะรู้แพ้รู้ชนะ รู้อภัยค่ะ นะก็เริ่มต้น การค้ามีลาภผลฟลุก มาจากการ ลงทุนธุรกิจนะที่ทำเก่าแก่มายาวนานนะคะ การเงิน การลงทุนคู่ก็เล็งมาที่ลัคนาเกื้อกูลกันและกันนะคะ กับการที่เดินทางติดต่อค้าขายมีลาภผลเข้ามาฟลุกเสมอค่ะ มีความมั่นคงกับการงานธุรกิจนะร่วมกันกับคู่ค่ะ ได้รับการอุปถัมภ์ช่วยเหลือนะคะ ให้คำแนะนำค่ะ การงาน กับเพื่อนญาติมิตรทางไกลนะคะไม่ได้มา ด้วยความ ง่ายดายนะคะต้อง บุก สู้ชีวิตค่ะ ได้มาจากความ ขยันนะคะ Discovery ค่ะค้นพบเส้นทางสายใหม่แล้วค่ะ โชคดีจากการเดินทางค่ะ Forgiveness ให้อภัยค่ะเริ่มที่ตัวเราคนที่เข้มแข็งเท่านั้นที่จะให้อภัยคนอื่นได้นะคะ นะหน้าที่ของคนให้อภัยก็คือคนที่เข้มแข็งนะคะ ได้มาพบ นะคู่เหมือนกันนะ ชาว ตุลนะคะ ผู้มีพละกำลัง แข็งแรงทั้งกายและใจนะคะ อโหสิกรรมเริ่มที่ตัวเราค่ะ อโหสิกรรมเรื่องราวเก่าๆนะคะ ไปเกี่ยวข้องกับ บุตรหลานบริวารนะที่แตกต่างกันทางทัศนคติ ก็ชีวิตก็มุ่งมั่นไปที่ สิ่งที่ได้มานะคะรุ่งเรืองก้าวหน้าการได้รับการช่วยเหลืออุปถัมภ์ จากคนรักและก็คนต่างที่ต่างแดนต่างถิ่นแดนไกลค่ะ Compassion ค่ะ กลมเกลียวปรองดองเมตตาเอ่อล้นเริ่มที่ตัวเรานะคะ ความเมตตานั้นก็เอ่อล้นให้กับคนอื่นๆค่ะ ผู้กล้าหาญ เป็นนักกีฬาตัวจริงค่ะทั้งคู่มาเจอคู่เหมือนนะคะ โชคดี ที่ได้ทำในสิ่งที่รักด้วยหัวใจค่ะ โชคดีนะคะ